โอเคครับผมมาเก็บเจ้าแมวที่อยู่ในด่านตำนานอีกหนึ่งตัวครับ เจ้านี่เลยครับ เจ้ามูซาชิครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ไป โอเคครับผมอยู่กับด่านที่มีชื่อว่า Studio Multiversal ครับผม เป็นด่านปลดล็อกเจ้ามูซาชิครับผม ประมาณนี้ครับศัตรูที่ต้องเจอ มีเจ้าฐานหมาด้วยแฮะ โอเคครับส่วนใหญ่จะเป็นซอมบี้เนาะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับไป มาครับมาครับ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมผมแอบเข้าไปส่องแล้วแหละ แต่ว่าตอนแรกก็กะจะเคลียร์ครับ แต่เห็นว่าเป็นเจ้ามูซาชิเนาะไหวไหมนะไหวไหมนะไหวไหมนะโอเค เอาเจ้าเต่าไปก่อนดีไหมส่วนใหญ่มันเป็นพวกซอมบี้เนาะเต่าไปก่อนแล้วกันให้มันดำมา โอเคครับมาดำไป <laughs> ยิงปืนใหญ่มาด้วยแฮะ แล้วเวฟอย่างไกลเลยครับผม งั้นเจ้าคุณครูหมีครับ เจ้าหมีซอมบี้เนาะโอเค ได้อยู่แหละ ไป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 อ่ะเจ้าหมีซอมบี้ไปเพิ่มครับ มาแล้วครับเจ้ามูซาชิหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันครับ ลืมชื่อไปแล้วอะอ่ะมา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 ตัวมันเป็นซอมบี้เออตีไกลเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยมันตีไกลเหมือนกันนะเนี่ยโอเคโดนเจ้าหมีซอมบี้ปาดไป ถูกไปบับตีแรงกันนะนี่เฮ้ยทำเป็นเล่นไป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 ฟาดหน่อยน้องฟาดหน่อยฟาดหน่อยฟาดหน่อยสวยเฮ้ยมันกระเด็นง่ายไปไหมอะโอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับอ่ะเจ้าแม่บ้านครับผมเฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะฟ้าผ่าเหรอได้อยู่มั้งน่าจะไหวอยู่ครับเออนั่นแหละเออโดนทุบไปรัวๆเออมันตีแรงกันนะเนี่ยถ้าเป็นเล่นโอเคครับมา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 ได้อยู่ครับได้อยู่ครับไปครับเจ้าหมีไปเพิ่มครับผมโอเค แล้วก็ใครไปดีอะเป่าตังก่อนแล้วกันนะครับลืมเป่าตังเลยอ่ะไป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 จีกงไปฟาดหน่อยเร็วน้องฟาดไปฟาดไปดีมากดีมากดีมากน้องน้ำแข็งไปแล้วกันนะครับโอเค เจ้าหมีไปเพิ่มครับผมยิงเวฟมาอีกโอ้โหหมีผม เรียบร้อยไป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 เจ้าตัดหญ้าครับผมไปช่วยหน่อยเหรอแม่บ้านไปต่อครับ เจ้าหมีไปครับผมโอเค ได้อยู่น้องน้ำแข็งเหยียบไปเหยียบไปเลยน้องตับตับตับโอเคดีมากครับ เจ้าหมีไปเพิ่มครับ ได้อยู่แหละ น่าจะเคลียร์ชิลอยู่ครับ โอเค จริงๆ ปล่อยแจ็คไปก็จบแล้วเนี่ยแจ็คก็ต่อยมันน่าจะกระเด็นรัวๆครับ โอเค เดี๋ยวรอปล่อยแจ็คเลยแล้วกันนะครับ น่าจะโอเคอยู่ครับ เรียบร้อยโดนเหยียบไป แจ็คไปเลยละกันนะน้อง เตรียมตัวรับแรงกระแทกเลยข้างหน้า ปืนใหญ่ไปก่อนครับ น่าจะเอาปืนใหญ่ศักดิ์สิทธิ์มาแล้วเนี่ย ต่อยไปแจ็คดีมากน้องรัวๆน้องแจ็คสวยครับ น่าจะเคลียร์ในไม่ช้าครับ ถ้าแจ็คไปอยู่ข้างหน้าละโอเค ได้อยู่ นั่นแหละเหยียบไปเหยียบไป ต่อยรัวๆต่อยรัวๆปืนใหญ่วันนี้ทำพิษสุดๆ ไม่เป็นไรครับ แจ็คผมมันต่อยได้รัวอยู่ครับ โอเคไปไปปัญหาคือเจ้าแมวน้ำเนาะรีบเคลียร์ให้หน่อยเร็ว โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็เจ้าโลจิซัสครับผม ไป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 น่าจะเคลียร์แล้วแหละ โอเค โอเค แจ็คต่อยรัวๆไป <laughs> เรียบร้อยโดนซีซีเจ้าแจ็คไป knockback รัวๆครับ เรียบร้อยครับโอ้โหโดนปืนใหญ่เนาะไอ้บ้าเอ้ยมันก็ปล่อยปืนใหญ่บ่อยจังเลยอ่ะน้องแข่งผมตายแล้วอ่ะเฮ้ยปืนใหญ่มันเกินไปเกินไปแล้วเนี่ย อ่ะน่าจะจบแล้วครับ โดนแจ็ครัวๆไปครับโลจิตัสบึ้มไปไม่ตายสักทีฮะอึดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> จะฟาดก็ไม่ได้ฟาดเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคปัญหาคือจะได้แมวมาหรือเปล่าแค่นั้นเอง จบละเคลียร์ละชิวๆครับผม เรียบร้อยเจ้าปืนใหญ่มันก็ปล่อยมารัวๆเลยฮะเหยียบไปน้องแข็ง สวยครับผม โอเคปืนใหญ่ไปครับผมก็ปล่อยได้ ไปรีบเคลียร์รีบเคลียร์แจ็คมาเพิ่มอีกหนึ่งครับ จริงๆปล่อยแจ็คมาก็จบแล้วเนี่ย ไปโลจิสตัสมาเพิ่มครับ แล้วก็เรียบร้อยเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับดูที่ว่าจะได้ไหม กระดูก แล้วก็ไม่ได้ครับผม โอเค อีกรอบครับอีกรอบครับโอเคมงกุฎที่2ดูซิว่าจะได้ไหม รัวๆไปแจ็ครัวๆไปน้องดีมาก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  โอเคครับประมาณนี้ครับมันจบละ <laughs> แจ็คตัวแบกเลยครับรอบนี้เรียบร้อย knockback บ่อยเกินเจ้าบอยมาเนี่ยโอเคโอเคป้อมมันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะโดนน้องปลาหมึกขวาง wave ไว้อยู่ เรียบร้อยครับผมไปจบบ้าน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 น่าจะเคลียร์แล้วครับ โอเคครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยครับดูซิว่าจะได้ไหม ได้ไหมได้ไหม โอเคครับยังไม่ได้ครับไปต่อครับผม มาครับต่อที่มงกุฎที่3ครับ ต้องได้แล้วแหละเฮ้ยมา2มงกุฎเลยยังไม่ได้เนี่ยมงกุฎที่3ต้องได้แล้วปะ โอเคครับเป่าตังก่อนเลยแล้วก็เจ้าเต่าไปครับผมไปขวางเจ้าซอมบี้ให้มันดำดินมา อ่ะปืนใหญ่ยิงมาก่อนโอเคครับประมาณนี้ครับผม อ่ะมาแล้วเจ้าหมาบ้านั่นเจอกับเจ้าหมีหน่อย มาซี่มาซี่แล้วก็กระเป๋าตังค์หนึ่งรอบครับผมเดี๋ยวรอปล่อยน้ำแข็งกับเจ้าแจ็คไปเนาะ เจ้าแจ็คนี่ตัวแบกเลย <laughs> คือบอสมันโดนต่อยทีเดียวก็ทำอะไรไม่ได้ครับโดนเจ้าแจ็คเต็มที่อ่ะ เจ้าเต่าไปครับต่อไปน้องหมี โอเคแล้วก็เจ้าแจ็คไปครับผม ว่าได้เวลาละ ปืนใหญ่ไปก่อนครับ อยู่นิ่งๆก่อนนั่นแหละโดนแจ็คเต็มที่ครับต่อยไปแจ็คไม่แจ็คโอเคได้อยู่ได้อยู่แจ็ครัวๆเลยน้องรัวๆเลยน้องรัวๆสวยครับสวยครับสวยครับอย่าให้มันทำ damage ได้ต่อยไปแจ็คโอเคโอเคโอเคประมาณนั้นประมาณนั้นเรียบร้อยเรียบร้อยโดนแจ็คเล่นไปโดนแจ็คเล่นไป โอเคครับน่าจะเคลียร์ละ <laughs> รอแจ็คทำ damage ไปครับโรจิจัสไปครับผมไปช่วยทำ damage หน่อยโอ้โหแจ็คผมเรียบร้อยรออีกรอบหนึ่งเลยครับแจ็คเนี่ย เฮ้ยได้อยู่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 โอเคโอเคโอเค ไม่มีเจ้าแจ็คก็ได้อยู่ครับ เจ้าบอสมัน knockback ง่ายอยู่ครับผม โอเคโอเคขอให้โรจิตัสเข้าไปถึงบึ้มไปดีมากดีมากดีมาก พอแมวผมรวมกลุ่มกันบอสมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ กระเด็นกระเด็นกระเด็นกระดอนรัวๆครับผม เรียบร้อย โอเคครับ จบละจบละจบละ น่าจะได้มั้งรอบนี้ ขอให้ได้แล้วกันนะ ต้องมาแล้วปะ ปืนใหญ่ไปก่อนครับ ยิงไปงั้นแหละ โอเคครับ ต้องได้ละ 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 มันต้องมาแล้วครับ ผมไม่เคลียร์มงกุฎที่4แน่นอนครับผม อ่ะ เรียบร้อยครับ น่าจะมาละ ขอหน่อย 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 โอเค ได้ไหม ได้ไหม โอ้ ไม่ได้ ไอ้บ้าเอ้ย มันออกยากจังอะ โอเคครับ ผมว่าต้องใช้สูตรนั้นแล้วแหละ ไปเลยละกันนะครับ แล้วก็ ข้ามไปเลย โอเค ข้ามไป เรียบร้อยน่าจะได้มาแล้ว ได้มาแล้วครับผม การไถ่บาปของโรนิน ได้มาแล้วครับ เจ้าชื่ออะไรอะ มูซากิครับผม มูซากิบ้าอะไร มูซาชิครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูหน้าตามันดีกว่าครับผม โอเคครับ ได้มาแล้วครับ เจ้ามูซาชิครับผม นักแสดงหนุ่มหล่อผู้แสดงละครต้องคำสาปครับ และโดนแมวซามูไรผีเข้าสิง ไม่รับบาดเจ็บจากคลื่นโจมตีครับ โจมตีพื้นที่ด้วยเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ไปเลยละกันนะครับ 30 ครับผม มา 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 โอเค อ่ะ น่าจะใกล้ถึง 30 เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปดูหน้าตามันดีกว่าครับ โอเคครับผม นี่คือหน้าตาของเจ้ามูซาชิเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม ร่างแรก ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนร่าง2รู้สึกว่าพวกชุดเกราะมันจะหนาขึ้นครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เจ้ามูซาชิ ร่าง3ก็ยังไม่ได้ครับ ยังหาวิธีปลดล็อกไม่ได้ครับผม ยังเคลียร์ตำนานไม่ได้ดีกว่า โอเคครับผม คลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ